โกธัง คัตตวา สุขขังเสติ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ ต่อพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ขอความงอกงามไปบุญในธรรม จงมาเกิดมีกับศรัทธาสาธุชนญาติธรรมผู้ฟังทั้งหลาย รายการแสงทองส่องธรรมโดยอาตมาภาพจันทโชโตภิกขุสดจากวัดปากดงตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี พบกันในเช้านี้เป็นเช้าพฤหัสบดี ที่ห้า พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโยม เป็นเช้าที่สำคัญที่อาตมาภาพต้องเดินทางไป เป็นพหูสูตรนายโยม อำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่อเติมเสริมสร้างสติปัญญา เพื่อจะให้เกิด สติมาสัมปชาโนเพื่อให้เกิด วิชาภวังโหติ แต่ที่สำคัญเมื่อวานควรจารึกบันทึกบุญอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน เฒ่าแก่ใจดีเศรษฐีใจบุญ โยมได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนวัด ฟังสถานีวิทยุศูนย์หนึ่งมินบุรีเป็นสิบปีแล้ว ฟังทุกวันทุกวันโยม ได้มามีโอกาสมาแวะเวียนที่วัดปากดงโยม มามีโอกาสต่อสายทานมาสานสายบุญ มาสนับสนุนกิจการงานของพระพุทธศาสนา ดีเหลือเกินโยมไม่ เจ้ายศเจ้าอย่างเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ มาแบบคนธรรมดาทั้งทั้งที่ไม่ธรรมดาโยม คนมาแบบธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาตรงที่มีจิตผ่องใสมีใจเป็นบุญ สนับสนุนหลายวัด และไม่เคยติดขัดในกิจการงานของพระพุทธศาสนา ได้มาปรารภธรรมและมีความประสงค์จำนงหมายจิตใจตรงกันโยม อยากปลูกป่าสักต้น อยากสร้างกุศลด้วยตัวเราเอง มาเริ่มถักทอก่อบุญสนับสนุนกิจการในเรื่องของ ปลูกต้นไม้ ถวายศาสนา ปลูกป่าถวายวัดปากดงโยม มาโดยที่ไม่ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเนาะก็ได้รับบุญได้รับ ความคิดจิตใจที่ฝักใฝ่อยู่ในบุญคุยเรื่องบุญนี่มันอุ่นจิต มีความคิดที่เกี่ยวข้องกับความดีมันทำให้เสริมเพิ่มเติมบารมี ก็น่าอนุโมทนาและที่สำคัญคือกำลังสนทนาธรรมกันอยู่โยม รถได้มาส่งอิฐหินดินปูนทราย และเจ้ากรรมก็นำบินโยม มามอบให้อาตมาภาพต่อหน้าต่อตาโยมกหบดีเศรษฐีใจบุญ หกพันห้าร้อยสี่สิบบาทโยมนะ แล้วโยมก็ แวะเวียนมาแล้วก็ถวายปัจจัยว่านี่เป็นการใช้ส่วนตัวโยม ส่วนตัวของอาตมาภาพคือ งานของพระศาสนาอุทิศ เพื่อให้พระพุทธศาสนาโยม อย่างน้อยๆทุกวันทุกวันอาตมาภาพจะทำบุญวันละหกร้อยห้าสิบบาททุกเช้าอย่างเงี้ยโยม ถวายเป็นบุญโยมก็ได้บุญไปด้วยกัน เราก็มาร่วมอนุโมทนากับท่าน ท่าน ไม่ได้แจ้งว่าชื่อเสียงเรียงใดไม่ต้องการสิ่งใดเลยโยม มาเพื่อให้ มาเพื่อให้ได้มาเพื่อแบ่งปัน เป็นคหบดีเศรษฐีพ่อค้าโยม มาแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดาไม่จำเป็นต้องมีห้องแอร์หลุยพรมแดงเก้าอี้หลุยนั่งอย่างดีโยม มาธรรมดาปลดเปลื้องเรื่องเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเนาะ น่าอนุโมทนาโยมนะอาตมาภาพก็เบาใจ เจอญาติโยมที่ มียศถาบรรดาศักดิ์แล้ว มีสติปัญญาหาเงินได้เป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันล้านก็อนุโมทนา ให้กิจการงานร้านค้าดีเจริญรุ่งเรืองโยม บุญนี้ก็อุทิศแล้วก็แผ่ให้ ได้จ่ายค่าบินพอดีโยมนะ ดีมากเลยที่สำคัญนี่คือโยมที่เป็นเจ้าภาพว่ากุฏิ สมภารเก่าที่เราย้ายมา ร้างมาสามปี โยมช่วยความดีกันบันไดคนละขั้น สร้างเสาคนละต้นโยม โยมก็ต้องเข้าใจว่าเราบริจาคไปเมื่อเดือนที่แล้วช่วยไปเดือนที่แล้วปิดรายการไปเดือนที่แล้ว งานมันสำเร็จเสร็จสิ้นลงเมื่อวานนี้เองโยม มาปิดรายการบุญให้พอดีนะ อิฐหินดินปูนทรายโยมช่วยบันได ก็ลืมนึกไปว่ามันมีปูน นึกไปว่ามันต้องใช้เหล็ก ช่วยเสริมต่อเติมให้สมบูรณ์สวยทีเดียวละโยม กลายเป็นว่าบันไดที่อาตมาภาพทำใหม่ขึ้นกุฏินี้เก้าขั้นโยม แล้วก็บันไดต่อท้ายอีกห้าขั้นนะ เป็นสิบสี่ขั้น ทั้งหมดสิบห้าขั้นพอดี สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วโยม ที่โยมถวายปัจจัยมาบันไดคนละขั้น บันไดกุฏิสงฆ์ส่วนรวมซึ่งเป็นบันไดลิงโกะนู้น เสร็จแล้วใช้งบประมาณไป เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท บุญจากโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย และบันไดใหม่ที่อาตมาภาพบอกว่ากุฏิสมภาร เก่าๆผุๆพังๆไม่มีบันไดย้ายมาแล้ว ไร้บันไดโยม โยมก็เอาศรัทธาของโยมเอาสิบมารวมกับร้อยเอาร้อยมารวมกับพัน เอาพันมารวมกับหมื่นเอาหมื่นมารวมกับแสน สิ่งที่ขาดแคลนก็สมบูรณ์โยม บันได สู่ให้อาตมาภาพได้รู้และได้ควบคุมแล้วก็ แต่ก็อีกนั่นละโยมนะเมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วใช้งบประมาณทั้งสิ้นร่วม สี่หมื่น บาทโยม บันไดคนละขั้นนะเอาพันไปรวมกับหมื่น งานก็เลยราบรื่นเรียบร้อย เมื่อวานให้ช่างมาดูเรื่อง ใช้โครงเหล็กหลังคามุงบันไดอีกครั้งต่อเพิงมาอีกหนหนึ่งโยมกว้างเก้าเมตร ยาวแปดเมตร แก้ไขกว้าง กว้างหกเมตร <coughs> ขออภัยโยมกว้างหกเมตรยาวแปดเมตรนะข้างหน้านอกชานออกมาอีกเพื่อคลุมบันได ไม่ให้ฝนสาดแดดส่องนะ ก็ร่วม ไหลไหลเงินโยมเพื่อที่จะคลุมบันไดนะ แล้วก็จะทำพิธีถวายไปพร้อมกันละที่สำคัญอย่างยิ่งโยมเวลาใกล้จะหมดนะ ก็อนุโมทนาบุญโยมนะที่มาที่วัดแล้วมาร่วมทำบุญไว้ โดยที่ไม่ประสงค์ออกนามโยมสาธุอนุโมทนาบุญฝากวัดใหม่ไว้ในดวงใจท่านบ้างโยมถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมา เป็นบุญของท่านเป็นบุญของโยม แวะเวียนมาวัดไหนก็ดีไปที่สู่สถานที่ดีนี่ก็ดีหมด พอคำว่าเข้าวัดเนี่ยมันคือสถานที่ดีหนึ่งในห้าดี ห้าดีคืออะไรโยมห้าดีก็คือหนึ่ง คิดดีใช่ไหม พูดดีแล้วก็ทำดีไปสู่สถานที่ดี และก็คบคนดี ทั้งหมดอยู่ในห้าดีทั้งนั้นละและที่สำคัญยิ่ง ก็คือ เรื่องของซุ้มเสมารอบอุโบสถที่ปรากฏว่ามีเจ้าภาพ ได้รับทราบไปโดยลำดับเมื่อวานนั้น ตอนนี้น่าจะ ยังเหลืออยู่ประมาณสักสามซุ้มสี่ซุ้มได้อยู่ น่าจะเหลืออยู่สักสี่ซุ้มนะถ้าหากว่าข้อมูลนี้ไม่คลาดเคลื่อนกับโยมสมหมาย ที่เป็นต้นบุญอีกท่านหนึ่งที่สำคัญโยม อนุโมทนาโยมร่วมก่อร่างสร้างบุญพญานาคคุณโยมนวรัตน์ วัฒนะบริจาคมา หกพัน บาทสาธุบุญในสายบุญของโยมสมหมายนะ คุณโยมอรพัฒน์ รุ่งพันธ์ ร่วมบริจาคมา หนึ่งหมื่น บาทพญานาคและสุมเสมาด้วยสาธุบุญโยม คุณโยมสมหมายเกตเพชรและครอบครัว ร่วมมา ห้าพัน บาทคุณโยม จตุพลเกตเพชร ร่วมมาด้วยอนุโมทนาสาธุคุณโยมอิทธิพลเกตเพชรบริจาคมา สองพัน บาทและซุ้มเสมาพร้อมครอบครัวร่วมถวายด้วยหนึ่งซุ้มนะได้รับปัจจัยส่งถวายมาให้แล้วแล้วก็โยมเพชรรัตน์ พร้อมน้องนิยายและเดินทำบุญทอด กฐินตกค้างมา ร่วม หนึ่งพัน บาทได้โอนปัจจัยมาได้รับแล้วอนุโมทนาสาธุและโยมที่รับไปก็โทรศัพท์มาแจ้งแล้ว ขออนุโมทนาสาธุนะ ห้าวัดนี้เป็นวัดตกค้างอาตมาภาพก็จะดำเนินการในเสาร์อาทิตย์นี้โยม ในวันอาทิตย์ ในวันอาทิตย์ที่แปดโยม ในวันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนนี้กฐินตกค้างห้าวัดนะ หนึ่งพัน บาทก็จะแบ่งสรรปันถวายไปวัดละ สองร้อย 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 ก็ห้าร้อยบาทนะ วัดละ หนึ่งพัน วัดละสองร้อยบาท หนึ่งคนก็ได้วัดละสองร้อย สองคนก็ได้วัดละสี่ร้อยแบ่งไปอย่างนี้เนาะแล้วอัฐบริขารอาตมาภาพมันมีหลายชุดที่เมื่อวานโยมได้โทรศัพท์มาถามไถ่ก็เลยเรียนและก็เจริญพรให้ทราบอัฐบริขารมีตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่ สามพันแปด สามพันแปดร้อย บาทโยมแต่ละวัด จนไปถึง เก้าพันแปดร้อย บาทอาตมาภาพก็เลยจัดมาระดับกลางๆมีบาตรมีย่ามมีตลับปัด พัดไตรนะ ที่เป็นหัวใจสำคัญสำคัญ รวมแล้วก็อัฐบริขารก็รวม ห้าพัน บาทโยมได้มีโอกาสที่แรกถวาย หนึ่งพัน บาทแล้วก็ร่วมอนุโมทนาอัฐบริขารมาด้วยนะสาธุบุญโยม เหลืออยู่ท่านใดใครที่พอจะร่วมอนุโมทนามาตามกำลังนะโยมนะที่สำคัญทำบุญกฐิน เพื่อเป็น อานิสงส์ขจัดสิ้นจากอาสวะกิเลสเป็นเหตุให้เราอยู่ในบุญในกุศล ที่สำคัญอย่างยิ่งโยมตอนนี้ฝากไว้นิด เต็นท์ที่ตั้งอยู่โยมมาทอดกฐิน แล้วก็เต็นท์นั้นเป็นบุญของคุณแม่จินตนานิวาสกุลไว้หนึ่งหลัง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสาธุได้ใช้ทันทีมีผลทันตาได้อนุโมทนาทันใจ เป็นปัจจุบันบุญนะ อีกซุ้มหนึ่งสายบุญของโยม สุมนา รักปทุมหรือบุญญทิตินี่ก็ ร่วมมาโยมนรกุลทรัพย์สินหนึ่งหลังโยม ใช้สามหลังอีกหนึ่งหลังยังไม่มีคนจองยังไม่มีเจ้าภาพโยม ก็จะมาเก็บตังค์แล้วโยมในวันที่แปดนี่แหละ หลายๆรายการเหมือนกันเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโยมถ้าทั่วไปเขาก็ขาย สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ร่วมทำบุญกับวัดโยมเขาไม่เห็นวัดนั่นก็น่าสงสารโยม ส่งเต็นท์วัดไหนก็ดูเหมือนใหญ่อลังการงดงาม วัดนี้ยังขาดอยู่ก็เลยร่วมทำบุญมา สามพัน บาทลดให้เหลือสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็ใจบุญโยมนะสาธุดีมากเลยอนุโมทนาสาธุเรื่องบุญเต็นโยมบุญเย็นบุญปัจจุบันทันตา ได้ใช้มาทันทีเพราะยังไม่มีจึงจำเป็นต้องใช้เพื่อเกื้อกูลต่อชุมชนคนในหมู่บ้านได้ อนุโมทนามาบุญทุกคนนะ และที่สำคัญอย่างยิ่งบุญกฐินตกค้างโยม ห้าวัด เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ประสงค์ให้เป็นพระธรรมห้าไปด้วยกัน ศรัทธาวิริยะสติปัญญาเป็นอาทิเราต้องดำริในการบำเพ็ญเพียรของเรา ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ใน ธรรมของเราอย่างนี้โยมที่สำคัญอย่างยิ่งโยม พ่อปู่อาจารย์บุญหนา ทวีจิตได้มีโอกาสมา ดูเรื่องของสถานที่สร้างพระใหญ่และแผ่บุญมาให้ แล้วก็ตั้งใจที่จะไปร่วมบุญกันในวันที่สิบสี่นี้เช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญวันที่สิบวันที่แปดนิยมมีงานหลายงานเยอะเลย วันที่แปดนี้นะยกช่อฟ้าศาลาวัดหัวนา ซึ่งเป็นวัดบูรพาจารย์ของอาตมาภาพ หรือเป็น อนุสาวนาจารย์ กรรมวาจาจารย์โยมเป็นผู้สวดอาตมาภาพบวชพระที่หัวนาตำบลหัวนา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ท่านจะมีงานใหญ่ ในการยกช่อฟ้า ใครจะเป็นนางสุธรรมาสุจิตราเป็นอาทิเป็นต้นก็ นี่ก็อาตมาภาพเตรียมที่จะไปทอดพระป่าร่วมกับท่านละ ไปเห็นแล้วโยมท่านไม่ได้นิมนต์หรอกแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นศิษยาสานุศิษย์ที่จะต้องตอบแทนคุณท่านตามวาระโอกาสและกำลังเท่าที่มี ขออนุญาตใช้เสียงนี้เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมใกล้ไกลที่บ้านหัวนาบอกข่าวต่อกันไปว่า วันที่แปดเรานัดกันไปเป็นนางสุจิตตานางสุธรรมาด้วยกัน เป็นนางฟ้านางสวรรค์นางอัปสรไปด้วยกันนะอาตมาภาพก็เตรียมพุ่มพระป่าไปพร้อมกับชาวบ้านปากดงละเป็นตัวแทนไปร่วมบุญด้วย นี่มีแต่รายการบุญโยม ที่ท่านพระอาจารย์มนตราปรารภไปบุญแต่ละวัด แต่ละที่บุญกฐินสามัคคีแต่ละแห่งแบ่งบุญกันไป ก็เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งนั้น ฉะนั้นความดีในเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความดี จะได้หลีกหนีความชั่วจะได้กลัวอบาย จะได้ความสุขจะได้สารงานต่อก่องานเพิ่มต่อเติมสายธรรม นำสายทานนั้นคนบุญนี้ต้องฉลาดในการทำบุญโยม ทำบุญอย่าให้ทุกข์ทำบุญอย่าให้ลำบากนะ อย่างเช่นยังนึกถึงบุญเก่าอยู่เสียงที่ท่านทั้งหลายได้ยินอยู่คุณแม่ยิ้มสุวรรณเมือง ทำตามกำลังมาถวายเครื่องออกอากาศมา ห้าพัน บาท หายไปนานเลยโยม <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนเนาะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็แผ่บุญให้แหละโยมนะการประพฤติและปฏิบัติของเราก็เช่นเดียวกัน ขออนุโมทนาบุญที่ท่านทั้งหลายได้ลงมือปฏิบัติและเห็นชัดเป็นหน่อเนื้อของบุญไปสายทานแห่งธรรม นำสู่การประพฤติและปฏิบัติจึงทราบชัดว่า หากว่ามีโอกาสโยมวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบ และวันที่หนึ่ง ใช้ง่ายๆว่าปฏิบัติธรรม กรรมฐานเจริญภาวนากันสองวันสองเดือน สองปีที่วัดปากดงโยมจำเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะหลายเรื่องเยอะจัดโยมจะจำไม่ไหว แต่มาภาพกำหนดจิตอยู่ข้างในหมดแล้วโยม ทุกเรื่องทุกอย่างมันอยู่ในองค์พระสงฆ์ที่จะนำพาท่านประพฤติและปฏิบัติมีโอกาส เขียนไว้โยม ไปที่อื่นแล้วเราก็มาสวดมนต์ข้ามปีทำคุณงามความดีข้ามพศ ไม่ต้องรอวันหน้าไม่ต้องรอปีหน้าจำปีนี้แหละโยมสองวันสองเดือนสองปีที่วัดปากดงตำบลหัวเขานะ โยมเฒ่าแก่ที่เดินทางมาวัดเมื่อวานพูดให้ข้อคิดว่า บางคนเดินทางมาวัดปากดงแล้ว มันมีปากดงสองปากดงโยมต้องตำบลหัวเขานะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปผิดวัดเสียเวลาบางทีก็ โยมนัดที่จะมาถวายภัตตาหารเพลโยมแต่มาภาพก็รอตั้งแต่สี่โมงมาถึงบ่ายสองโมง มันคนละวัด มันมีวัดปากดงอีกที่หนึ่งนะ บอกปากดงตำบลหัวเขา phrakhrusunthornrosenthal ก็คงพอจะรู้จักอย่างนี้โยมนะก็จำไว้พอดีโยมมาแล้วก็ให้ข้อคิดจ้ะ ที่สำคัญอย่างยิ่งโยมขอ อนุโมทนาสักหนึ่งสายได้สักหนึ่งท่านจะเป็นบุญกฐินตกค้างห้าวัด หรือจะเป็นบุญของซุ้มเสมาเหลืออยู่ สามซุ้มสี่ซุ้มเนี่ยโยมนะซุ้มละ ห้าพัน บาท จะเป็นการประพฤติและปฏิบัติธรรมก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้อนุโมทนาคุณโยม พรพินันรีหงนะเพิ่มเติมจตุปัจจัยร่วมอีกหนึ่งสายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทโยม ที่ ถวายในงานกฐินหนึ่งสายเป็นบุญโยมพอใจดีใจนะปลื้มใจและท่านทั้งหลายที่ร่วมมามากมาหน่อยบ้าง จตุปัจจัยทั้งหมดจะแปลสภาพเป็นบุญของท่านฝากไว้ในพระพุทธศาสนา และนำพาเป็นสะพานทองนำร่องให้เรามีอยู่มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากต่อไปมองดูเวลาเวลาหมดแล้วโยม อาตมาภาพพร้อมทั้งพระอาจารย์ดอกเตอร์สาระภิกขุต้องอำพาลาจากโยมญาติท่านผู้ฟังไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าจงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร